โอ้โห แม่คะ จะทำของไปเลี้ยงใครคะเนี่ย ของเยอะแยะไปหมดเลย
อ๋อแม่จะลองทำน้ำพริกขายดูอ่ะ
จริงเหรอคะแม่
ช่องเกร็ดความรู้ว่าครูแจ๋วของแม่มีคนมาตามตั้ง200กว่าคนแล้วนะ
แม่แจ๋วนี่สุดยอดไปเลยค่ะ ว่าแต่แม่จะทำน้ำพริกอะไรขายล่ะคะ
ก็ทำน้ำพริกแห้งๆอ่ะ แล้วก็กินง่ายๆอย่างแจ่มอ่ะเวลาไปทำงานอ่ะไม่ค่อยได้กินผักอ่ะ ถ้ามีน้ำพริกของแม่ แจ่มก็ได้กินผักมากขึ้นไงจ๊ะ
แม่แจ๋วนี่เก่งที่สุดเลยค่ะ งั้น เดี๋ยวแจ่มช่วยแล้วกันนะคะ ประเทศไทยเข้าสู่สังคมสูงอายุโดยสมบูรณ์ การรับมือกับสถานการณ์สังคมสูงอายุ ต้องสนับสนุนให้ผู้สูงอายุเป็นผู้สูงอายุที่มีพลังและยังมีประโยชน์ Active Aging คือการมีสุขภาพที่ดีทั้งกายใจ มีความมั่นคงพึ่งพาตนเองได้ สร้างคุณค่าให้กับตนเอง ใช้สื่ออย่างปลอดภัย และได้ประโยชน์ในสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือจากครอบครัว ชุมชน สังคม และตัวผู้สูงอายุเอง ร่วมเรียนรู้การปรับตัวเพื่อเป็นผู้สูงอายุยุคใหม่ และติดตามความสนุกสนานบนความเปลี่ยนแปลงไปกับพวกเรา แจ่มใจสูงวัยว้าวว้าวดูแล้วแจ่มกระจ่างใจ แม่คะ นี่แม่ตั้งใจจะทำน้ำพริกขายลงช่องจริงๆเหรอคะ
ยังหรอกแม่ว่าจะไปแจกเพื่อนๆที่ธนาคารเวลาก่อนนะ ถ้าอร่อยจริงอ่ะจะได้ขายได้
แล้วนี่แม่ไปเอาสูตรมาจากไหนเหรอคะ
ก็อาจารย์ยูไงล่ะจ๊ะ
อ๋อ YouTube
เดี๋ยวนี้ แม่หาข้อมูลเก่งแล้วนะทั้งแจ่มทั้งครูนิดหน่อยช่วยสอน ในโลกโซเชียลอะนะถ้าเรารู้จักป้องกันตัวนะก็จะสนุกมากๆเลยเราก็จะได้มีเพื่อนมีบริการมีสินค้าแล้วก็มีการติดต่อสื่อสาร เนี่ยมันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดหรอก
แจ่มดีใจนะคะที่แม่ชอบอะ
แม่ดีใจนะ ที่อยู่ทันยุคนี้ ยุคที่มีอะไรอะไรก็เปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเรากลัวมันอ่ะ เราก็จะตกยุค แต่ถ้าเราสนุกกับมันอ่ะ เราก็จะได้อะไรอะไรเยอะเลยนะ แม่มีอะไรอีกเยอะเลย ที่ยังไม่รู้ในโลกออนไลน์
แต่แม่ก็อย่าเล่นเยอะจนเสียสุขภาพนะคะ
แน่นอนจ้ะ แม่ก็จะเล่นเฉพาะตอนทำคอนเทนต์ลงช่อง แล้วก็ดูอัปเดตข้อมูลของเพื่อนๆเขาทำอะไรกัน แล้วเขาก็จะติดตามเรากลับมาด้วยนะ
อืม สุดยอดไปเลยค่ะแม่
จ้า
เดี๋ยวหนูช่วยเรียงนะคะ
จ้า เนี่ยเขาต้องชอบกันแน่ๆเลย ทั้งหอมทั้งอร่อย
ค่ะกิจกรรมที่เรามารวมตัววันนี้นะคะก็มีชื่อว่าอาสาหาเครื่องมือทำกินนะคะก็คือเป็นการหาอาชีพให้กับคนในชุมชนเราอะค่ะคือบางคนนะคะก็อาจจะอยากจะมีงานทำหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะอยากมีรายได้เสริมนะคะวันนี้นิดหน่อยก็เลยชวนทุกๆคนนะคะมาช่วยกันคิดนะคะว่าเรามีงานอะไรในชุมชนของเราบ้างหรือว่าจะสร้างสินค้าอะไรได้บ้างนะคะหรือว่าใครมีงานที่จะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้บ้างนะคะ
แจ๋วเขาเสนอนะคะแจ๋วลองทำน้ำพริกดู
ค่ะ
วันนี้ก็อยากให้ทุกคนลองชิมดูนะคะ ถ้าอร่อยอ่ะแจ๋วจะสอนสูตรแล้วก็นำไปสร้างเป็นอาชีพได้ค่ะ
อ๋อดีมากดีมาก
สักครู่นะคะ มาแจมไปกับแม่กัน
น่าจะได้นะ น่าจะได้
มาแล้วค่ะ เชิญชิมเลยค่ะ
นับตั้งแต่แม่แจ๋วและแจ่มใจเริ่มไปทำงานจิตอาสา แม่แจ๋วก็ดูมีความสุขมากขึ้น เมื่อมีเวลาว่างก็จะไปทำธนาคารเวลาหรือหาความรู้ใหม่ๆ
เชิญเลยค่ะ
เพื่อนำความรู้ที่ได้มาช่วยพัฒนาชุมชน แจ่มภูมิใจในตัวแม่แจ๋วมากๆเลยค่ะ
หูยน่ากินจังเลยค่ะพี่ <laughs> งั้นเรามาชิมน้ำพริกคุณแจ๋วกันดีไหมคะ
ชิมกันเลยสิครับจะรออะไรเฮ้ย เอาเร็วเร็ว
ทีนี้นอกจากน้ำพริกแล้วเนี่ยไม่ทราบใครมีไอเดียอะไรเพิ่มไหมคะ ค่ะ
ผมขอเสนอนะครับเพาะชำกล้าไม้ เป็นงานที่ทำได้ไม่ยากนะครับ พวกเราอายุเยอะกันแล้ว อยู่ที่บ้านเราก็ทำกันได้ ใช่ไหม
ค่ะค่ะใช่ทำได้ทันทีเลยแล้วท่านอื่นล่ะคะ
แป๋วเสนอทำครัวกลางชุมชนค่ะ เรารับทำปิ่นโตส่งบ้านผู้สูงอายุ และก็ส่งให้กับบ้านที่มีคนป่วยด้วยค่ะ
โอ้ อันนี้ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าจะได้มีอาหารที่มีคุณภาพ แล้วเสร็จแล้วปัญหาก็คือว่าจะไปหาสถานที่ไหนบ้างครับ
อืม แบบนี้เราสลับกันไปทำแต่ละบ้านดีไหมคะ
ดีเลยดีเลย
แล้วก็เล็กอะอยากรับเลี้ยงเด็กอะค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าชุมชนให้เราไปอบรมใหม่อะนะคะ เล็กก็ยินดีนะคะ อยากมีงานทำแล้วก็อยากมีรายได้ค่ะ เล็กเคยเลี้ยงหลานมาก่อนค่ะ
โอ้โห อันนี้ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าพ่อแม่หลายคนเนี่ยไม่ค่อยมีเวลานะคะ ถ้าเผื่อลูกๆเนี่ยได้ไปอยู่กับคุณย่าคุณยายเนี่ยจะได้มีความอบอุ่นด้วยค่ะ
เออใช่ๆจริงด้วยเนาะนี่ถ้าหากว่าเราส่งสวของเราเนี่ยนะคะไปอบรมเพิ่มเติมเกี่ยวกับการดูแลเด็กสวในชุมชนเราอะมีงานทำได้ด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าเล็กเห็นนะคะ มีหลายคนเลยอะที่เอาลูกไปเลี้ยงไกลๆอะค่ะ ถ้าเกิดว่ามีย่ามียายเนี่ยอยู่ใกล้ๆแล้วเลี้ยงนะคะ มันน่าจะช่วยกันได้นะคะ ได้เยอะเลยอะค่ะ
อืม เอ๊ะ แบบนี้เรามาตั้งชื่อว่าเนสเซอรี่ย่ายายจำลองดีไหมคะ
อุ้ยดีเลยค่ะเห็นด้วย ใช่ไหมใช่ไหมมีพวกเราทั้งนั้นเลยอ่ะเอ้ย
งั้นเราเริ่มงานกันเลยดีไหมคะ
ได้ค่ะเรารวมพลังกันนะ <laughs> เพื่อชุมชนของเรา
คิดไปขายด้วย
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับลุงเทพนะครับ สุเทพกุลศรีเป็นเกษตรกรอาชีพหลักก็คือเป็น Organic Farm Coaching ดีใจมากเลยที่ได้มาคุยมาแลกเปลี่ยนกันวันนี้ วันนี้เราจะมาดูมาเรียนรู้เกี่ยวเรื่องของการ ปลูกผักในวัยใสอย่างพวกเรา <laughs> นะครับก็คือแบบนี้การปลูกผัก ในถุงแล้วก็วางบนโต๊ะ ซึ่งมันจะทำงานสะดวก ถ้าการปลูกแบบนี้ มันจะลดปริมาณงานหนักๆลงไปได้ถึง 80% ซึ่งปกติตามที่เกษตรกรเขาทำสวนใช่ไหมต้องมีการขุดดินขึ้นแปลงปรุงดิน พอเราปลูกแล้วก็จะมี วัชพืชขึ้นอีกหญ้าขึ้นต้องมาถอน เพราะฉะนั้นไอ้งานขุดแปลงกับขึ้นแปลงเนี่ยนะครับกับถอนหญ้าเนี่ยมันจะเป็นปริมาณงานที่เยอะมาก ถ้าปลูกแบบนี้ งาน 80% หายไปเลยเห็นไหมรู้สึกว่าชีวิตเราสบายขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็ง่ายแล้วก็ดูแทนที่เราต้องไปที่แปลง กับ อยู่ข้างๆบ้านเราเนี่ยหลังบ้านข้างบ้านก็ได้ แล้วประโยชน์ของมันคืออะไรก็คือปกติแล้วเนี่ย มันมีกี่อล่ะแน่ๆเลยได้อาหาร ใช่ไหมฮะได้อาหารแน่นอน แล้วเป็นอาหารที่ปลอดภัยด้วย เรารู้ที่มาที่ไปใช่ไหมสองได้ออกกำลังกายเห็นไหมออกกำลังกายคือไม่ใช่งานหนักเกินไปได้อะไรล่ะ ถ้าเราปลูกผักตรงนี้เราออกมาข้างนอกบ้านเห็นไหมแทนที่จะนั่งดูทีวีหรือนั่งแชทอยู่ในบ้าน
ค่ะใช่ๆ
เราก็เปลี่ยนที่มานั่งแชทข้างนอก <laughs> ได้อากาศดีขึ้นเห็นไหมพอนั้นได้อารมณ์ดีขึ้นอีก นอกจากเราจะปลูกเป็นงานอดิเรกแล้วเนี่ย เรายังปลูกเป็นอาชีพได้อีกด้วยนะครับก็คือสามารถสร้างรายได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งโอเค สมมุติว่าเราตัดตรงนี้ขายช่างเป็นกิโลทำเป็นแพ็คต้นละ2ต้น50 บาทเลยอยู่ตรงนี้ หรืออีกทีหนึ่งเราทำเป็นสลัดบล็อก ถ้าใครมีฝีมือในเรื่องของการตีน้ำสลัดก็โชว์ได้เต็มที่เลยตรงนั้นนะครับสลัดนอกนั้นเนี่ยทำเป็นสลัดโลนเนาะสลัดโลนก็เราคิดดูถ้าหากว่าเราเด็ดใบ4ใบแค่นี้เห็นไหมยังเหลืออยู่อีก4ใบแค่นี้แล้วก็เอาไปวางทำเป็นสลัดโลนอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ได้1ชิ้นเท่ากับ2คำ นะครับแค่นี้ สร้างรายได้ที่ง่ายมาก แล้วก็ลูกค้าจะชอบก็คือผักของเราสด ปกติใครเคยปลูกต้นไม้บ้างครับ เคยไม่เคยเลยใช่ไหม มีเทคนิคนะครับ เวลาปลูกก็พยายามเอารากลงอย่าเอายอดลง มันจะประสบความสำเร็จ นะครับง่ายมากง่ายมาก สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือดินเนี่ยนะครับดินเห็นไหมได้รับการปรุงมาอย่างดี ดินจะร่วนแล้วก็ดูเห็นไหมมันเป็นสีน้ำตาลเป็นสีน้ำผึ้ง มันไม่ใช่ดำปิดปีหรือว่าขาวไปเลยตรงนี้นะมีดินแล้วก็รูปแบบของตรงนี้ก็คือเรื่องของถุงอันนี้เขาออกแบบมาสำหรับการปลูกพืชผักโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้น มันจะสะดวกสบายแล้วก็ถูก หาซื้อได้ ทั่วๆไปนะครับ
มันต่างกับการใช้กระถางดินยังไง
ถ้าเราปลูกด้วยกระถางดินหนึ่งราคาแพงกว่า ถ้าในขนาดเท่ากันและอันที่สองมันอย่างนี้ครับเวลาสมมติเราจะพรวนดิน เราบีบ อย่างเงี้ยนะครับง่ายมากเลยแต่ว่าถ้าใช้กระถางเราต้องใช้ส้อมคุ้ยหรือว่าเวลาเราปลูกไปแล้วเนี่ยนะครับเวลาเราปลูกไปแล้วเฮ้ยดินมันแน่นหรือเปล่ามันหายใจไม่สะดวกเราก็นี่เลยครับเห็นไหม
อ๋อแค่นี้เองเหรอคะ
แค่นี้เอง ขั้นตอนการปลูกก็อย่างนี้ครับมือขวาเราจับไอ้ตรงนี้ชูมาแล้วก็มือซ้ายจิ้มลงไปไม่ต้องกว้างนะครับจิ้มลงไปให้แค่เป็นช่องแค่นั้นเองแล้วก็ เอาใส่ลงไปแล้วก็เอาสองมือบีบเบาๆ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ขายยังไงครับเวลาขาย
ก็ รับตังค์เขามาแล้วก็ให้ผักเข้าไป <laughs> โอเคขายอย่างนี้ครับถ้าเราปลูกไปแล้วนะบางคน คนในชุมชนนั่นแหละก็จะมาขอซื้อเพื่อที่เอาไปปลูกต่อไปเลี้ยงต่อซึ่งเขาจะ ได้ชื่อว่าเขาเป็นผู้ปลูกด้วยอันที่สอง เราก็ตัดขายชั่งน้ำหนักอย่างเงี้ย250 กรัม ขาย50 บาทหรืออาจจะแปรรูปเป็นอย่างอื่นเป็นสลัดบล็อกสลัดโลนก็ถ้าเราชำนาญเราก็จะปลูกได้เยอะเพราะฉะนั้น มันก็จะคนมาซื้อ เยอะๆได้ และอีกอย่างหนึ่งที่มัน full size อย่างนี้แล้วเนี่ยนะฮะเราก็เอากระดาษหรืออะไรมาห่อเนี่ยทำเป็นของขวัญได้อีก เราไม่ต้อง ปีใหม่วันเกิดหรือไปเยี่ยมไข้คนป่วยกินไม่ได้พยายามซื้ออะไรไปให้เยอะแยะหมดคนป่วยกินแต่อันนี้มันตั้งแล้วมันสวยงามก็คือมันเป็นของขวัญที่มีชีวิต นะถ้าหากไม่มีอะไรก็ต้อง ขอบคุณทุกท่านเลยเนาะที่มาร่วม แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน
พวกเราทุกคนนะคะก็ต้องขอขอบคุณลุงเทพด้วยนะคะที่มาให้ความรู้กับพวกเรานะคะขอบคุณมากค่ะ
ไม่เป็นไรครับด้วยความยินดีครับ
เดี๋ยวผมเริ่มเลยครับ และจะใช้บ้านทำเป็นครัวกลางของชุมชนเลยครับ
เออสุดยอดค่ะ
ครับ
ค่ะแจ่มก็ขอสรุปงานเป็นข้อๆดังนี้นะคะ เราจะทำครัวหมุนเวียนกันค่ะทำอาหารปลอดสารพิษส่งตามบ้านที่บอกรับสมาชิกเรานะคะในบ้านที่มีผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ป่วยเนี่ยเราจะลดราคาจากปกติเนี่ย 5% ค่ะ ข้อที่2นะคะเราจะทำชุดน้ำพริกผักสดค่ะออกจำหน่ายทั้งแบบขายปลีกแล้วก็ขายส่งด้วยให้คนมารับไปจำหน่ายต่อได้นะคะแล้วก็ส่วนรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายเนี่ยเราก็จะนำมาเป็นค่าแรงของผู้สูงอายุที่ร่วมกิจกรรมกับเราค่ะแล้วก็นำไปรวมเป็นกองกลางสำหรับเป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องของโครงการธนาคารเวลาของเราด้วยนะคะ แล้วก็ข้อที่3ค่ะการแบ่งหน้าที่นะคะแจ่มแล้วก็พี่นิดหน่อยเนี่ยจะรับผิดชอบในส่วนของการตลาดการตรวจเช็คยอดการสั่งซื้อแล้วก็การทำบัญชีค่ะ ในส่วนของการผลิตนะคะจะขออนุญาตมอบให้ป้าแป๋วนะคะแล้วก็แม่แจ๋วลุงอู๊ดลุงเด่นส่วนพี่หมอตอบโจทย์นะคะจะให้รับหน้าที่เป็นแผนกสุขอนามัยของชุมชนค่ะ ข้อที่4นะคะระยะเวลาดำเนินการเนี่ยเราจะทดลองดำเนินการก่อน6เดือนค่ะแล้วก็ทุกๆสิ้นเดือนเราจะมาประชุมสรุปรายงานกันนะคะ
ขอบคุณน้องแจ่มมากนะคะที่ช่วยสรุปงานให้นะคะแล้วไม่ทราบท่านใดมีสงสัยอะไรไหมคะสงสัยประเด็นอะไรไหม
ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันวันนี้เลยนะคะ
ดีเลยค่ะ
โอเค
การปรับตัวของแม่แจ๋วดูจะก้าวหน้าไปมากๆเลยนะคะ จากเดิมที่เป็นคนอยู่เนือยนิ่งกับลุกขึ้นมาสร้างการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เรียนรู้เรื่องราวอะไรใหม่ๆ ช่างดูสนุกแล้วก็สดใสมีชีวิตชีวามากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันพอใจภูน่าจะมารับหน้าที่ในการไขข้อกังขาหาคำตอบให้กับการเตรียมตัวเข้าสู่สังคมสูงอายุโดยสมบูรณ์ในรายการแจ่มใจสูงวัยว้าวๆค่ะการที่ผู้สูงอายุเนี่ยมีงานทำหรือว่ามีอาชีพใหม่ๆหลังจากที่เกษียณอายุไปแล้วเนี่ยดูเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นแล้วก็เป็นการเรียนรู้ใหม่ๆมากๆเลยนะคะ แล้วผู้สูงอายุเนี่ยจะสามารถมีกิจกรรมหรือว่าทำอาชีพใหม่ๆอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราไปรับฟังคำแนะนำดีๆจากวิทยากรกันค่ะ
สำหรับการทำกิจกรรมหรือการประกอบอาชีพที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุนะคะ เรื่องการทำอาชีพนะคะ หรือว่าการทำงานวัยหลังเกษียณนะคะ จริงๆแล้วอยากจะทำความเข้าใจก่อนว่าเป็นเรื่องปกติมากเลยค่ะ ในสังคมผู้สูงอายุที่เป็นสังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์แล้วค่ะ เรื่องนี้อยากจะให้ครอบครัวต้องเข้าใจก่อนว่าผู้สูงอายุมีสิทธิ์แล้วก็มีความสามารถที่จะทำงานได้นะคะ แล้วพอพูดถึงเรื่องการทำงานค่ะ ความหมายของการทำงานในผู้สูงอายุก็คือ การที่ผู้สูงอายุเลือกจะประกอบอาชีพนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นอาชีพที่มีรายได้ หรือไม่มีรายได้ก็ได้นะคะ ค่าตอบแทนอาจจะได้รับเป็นตัวเงินค่ะ หรือว่าเป็นสิ่งของ หรือว่าเป็นความภาคภูมิใจ อาจจะเป็นรายวัน รายเดือน หรือว่าเป็นราย 6 เดือนก็ได้นะคะ ในส่วนของประโยชน์ของการประกอบอาชีพในวัยผู้สูงอายุค่ะ นอกจากผู้สูงอายุเนี่ยจะมีสภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นแล้ว คือยังคงความเป็นพฤทธิพลังอยู่นะคะ ก็จะมีเรื่องของจิตใจค่ะ เพราะว่าการที่ได้ทำงานค่ะ จะช่วยให้ผู้สูงอายุยังคงรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่เหงานะคะ ยังคงรู้สึกว่าเรามีคุณค่า การประกอบอาชีพหลังเกษียณแล้วเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายแล้วก็จิตใจอะค่ะแข็งแรงขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีประโยชน์ในเรื่องของเศรษฐกิจด้วย เพราะว่าหลังจากการทำงานแล้วหลังจากเกษียณผู้สูงอายุยังคงมีรายได้อยู่ค่ะ ยังจะสามารถที่จะหาเงินได้ด้วยตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นองค์ประกอบ 3 อย่างคือเรื่องสุขภาพกาย สุขภาพใจแล้วก็เศรษฐกิจเป็นประโยชน์หลักๆเลยนะคะ ของการประกอบอาชีพภายหลังเกษียณค่ะ นอกจากนี้นะคะในละครก็จะเห็นว่าแม่แจ๋วค่ะมีความสนใจนะคะที่จะใช้ความถนัดของตัวเองค่ะในการทำน้ำพริกเพื่อจะขายนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากนะคะ เป็นตัวอย่างที่อยากจะให้ผู้ชมเนี่ยได้นำไปปรับใช้ค่ะ เพราะว่าลักษณะงานของการประกอบอาชีพหลังเกษียณจะมีอยู่ 2 ลักษณะด้วยกันค่ะ ลักษณะแรกก็คือทำคนเดียวค่ะทำคนเดียวเนี่ยก็เหมือนของคุณแม่แจ๋วที่เขามีความสามารถมีศักยภาพแล้วรู้ว่าตัวเองมีความถนัดเรื่องอะไรค่ะ เรื่องการตำน้ำพริกก็คือทำน้ำพริกขายคนเดียวนะคะ อันนี้เป็นลักษณะงานแบบที่1คือทำเองโดยไม่ได้มีการรวมกลุ่มใดๆ อาจจะเป็นเรื่องของการเป็นช่างค่ะ การเป็นครู การทำอาชีพเสริมสวย หรือว่าการทำอาหารค่ะ ลักษณะงานที่2นะคะก็คือการทำเป็นกลุ่มการทำเป็นกลุ่มเนี่ยเห็นได้ในชุมชนเลยนะคะว่ามีการรวมกลุ่มกันของผู้สูงอายุที่อาจจะมีความถนัดหรือมีความสนใจในเรื่องเดียวกันมารวมกลุ่มกัน แล้วก็ทำอาชีพบางอย่างขึ้นมาเป็นกลุ่มสหกรณ์กลุ่มแม่บ้านค่ะ แล้วก็ช่วยกันขายค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ สิ่งที่อยากฝากสำคัญเลยนะคะ ก็คือเรื่องการวางแผนค่ะ ถ้าต้องการจะประกอบอาชีพหลังเกษียณจำเป็นต้องมีการวางแผนค่ะผู้สูงอายุหลายคนค่ะหันมาเริ่มต้นอาชีพใหม่หลังเกษียณแต่ไม่ได้มีการเตรียมตัวเลยทำให้ส่งผลให้อาชีพที่ทำนั้นน่ะไม่ประสบความสำเร็จการวางแผนทำอะไรบ้างนะคะอย่างแรกคือผู้สูงอายุก็ต้องสนใจดูเรื่องของการตลาดค่ะดูว่าสิ่งที่เราจะทำนั้นมันตอบโจทย์กับสังคมปัจจุบันไหมดูว่าถ้าทำไปแล้วมันจะขายได้หรือเปล่านะคะนอกจากนั้นอีกอันนึงก็คือว่าต้องดูตัวเองด้วยค่ะว่าสิ่งที่เราจะทำนั้นน่ะมันกระทบต่อสภาพร่างกายความสามารถหรือว่าแรงของเราหรือเปล่างานนั้นจะต้องไม่ส่งผลให้ออกแรงหนักเกินไปทำแล้วเจ็บป่วยนะคะสิ่งสำคัญอีกอันนึงที่ต้องเตรียมวางแผนคือดูทรัพยากรในชุมชนค่ะดูกำลังทุนของตัวเองแล้วก็ดูว่าสิ่งที่จะทำนั้นนะคะเราสามารถหาอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆในชุมชนหรือว่าในบ้านของเราได้ไหมไม่ให้เป็นภาระกับตัวเรามากเกินไปค่ะนอกจากนั้นนะคะอีกอันนึงที่จะตอบโจทย์นะคะก็คือเรื่องของการ reskill upskill ค่ะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการประกอบอาชีพในวัยสูงอายุผู้สูงอายุเองก็ต้องพัฒนาตัวเองค่ะพัฒนาอะไรบ้างค่ะ 1 ถ้ายังคงทำงานในองค์กรหรือว่าหน่วยงานอยู่เราต้องให้ความสนใจกับวัฒนธรรมองค์กรนั้นๆที่มีคนรุ่นใหม่ทำงานกับเรามากขึ้นค่ะ 2 ค่ะไปทำงานในองค์กรหรือว่าต่อให้ทำงานเองลำพังนะคะก็ต้องมีการปรับเรื่องพฤติกรรมบทบาทค่ะให้เหมาะสมสอดคล้องกับสังคมยุคปัจจุบันด้วยและเรื่องที่3ขาดไม่ได้เลยค่ะผู้สูงอายุปฏิเสธไม่ได้ว่าต้องสนใจเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆค่ะว่าเขาใช้อะไรกันบ้างปัจจุบันขายของออนไลน์เป็นที่นิยมมากนะคะผู้สูงอายุก็อาจจะต้องปรับตัวเข้ามาให้ความสนใจศึกษาวิธีการขายของออนไลน์ค่ะและสิ่งสุดท้ายผู้สูงอายุต้องติดตามข่าวสารค่ะเศรษฐกิจสังคมการเมืองค่ะแล้วก็ต้องรู้ว่าประเด็นไหนเป็นประเด็นที่อ่อนไหวเป็นประเด็นที่อาจจะต้องระมัดระวังในการทำงานค่ะสุดท้ายเลยนะคะก็อยากฝากถึงการประกอบอาชีพว่าสำหรับผู้สูงอายุที่สนใจนะคะในการเริ่มทำอาชีพอย่างในละครเนี่ยนะคะถ้าคุณแม่อยากทำน้ำพริกใช่ไหมคะเรามีแหล่งทุนค่ะก็คือกองทุนผู้สูงอายุที่เปิดให้สามารถกู้ยืมทุนได้ค่ะสำหรับกรณีทำเองนะคะตามลำพังก็กู้ยืมทุนได้ไม่เกิน 30,000 บาทค่ะแต่กรณีรวมกลุ่มกันค่ะทำเป็นชมรมทำเป็นกลุ่มแม่บ้านนะคะกู้ยืมได้ไม่เกิน 100,000 บาทโดยที่ไม่มีดอกเบี้ยค่ะแล้วก็สามารถที่จะหมุนเวียนใช้คืนได้ภายในระยะเวลา3ปีค่ะอันนี้ก็คือความสำคัญของการทำงานแล้วก็การประกอบอาชีพที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุวัยเกษียณค่ะ
ทีนี้เราก็ได้รับคำตอบที่ว้าวๆกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปชมเรื่องราวของแจ่มใจแล้วก็เพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มกันค่ะ
แม่คะ วันพฤหัสนี้มีออเดอร์น้ำพริก 50 ชุด ส่งที่ตลาดนัดสีเขียวโรงพยาบาล แล้วก็จะมีคนมารับอีก 30 ชุด สินค้ามีพอไหมคะ
น้ำพริกอะต้องทำใหม่ แต่ว่าผักอะพอไหมคะพี่เด่น
80 ชุด เออผักมันไม่น่าจะพอนะมันมีแค่50ชุดเท่านั้นนะ เฮ้ยเอาแล้วเราจะเอายังไงกันดี
ถ้าอย่างนั้นเราจะต้องบอกลูกค้าไปตามตรงค่ะ ว่าสินค้าล็อตนี้ของเราจะไม่มีผัก เพราะว่าผักของเราเป็นผักออร์แกนิก มันควบคุมปริมาณไม่ได้ แล้วก็ให้ลูกค้าเป็นคนตัดสินใจค่ะ ว่าเขาจะรับออเดอร์น้ำพริก หรือว่าจะงดออเดอร์
ได้ครับอย่างนั้นแจ่มกับคุณแจ๋วบอกผมก็แล้วกัน
จ้ะ